โอเคกราบสวัสดีพี่ๆนักตกปลาทุกท่านแล้วก็คนที่ไม่ได้ตกแต่ก็มาดูนะครับ
เฟอร์รี่เราอยู่ไหน
ขอบคุณครับที่เข้ามาดู ตอนนี้อยู่ที่สะพานฉลองนะครับจังหวัดภูเก็ต เรามางาน light jigging ครับ
ของเราอยู่นี่นี่เอง
ตอนแรก ไต่ของเราโกการบอกว่าให้รอที่ฝั่งได้เลย
ยืนเล่นกันอยู่
แล้วโทรมาอีกทีบอกว่าพี่อยู่ที่เรือแล้วน้องลงมาได้เลย วิ่งมาเลยครับทีนี้กว่าจะถึงนี่ครับ เสื้อสี ดำลายสีฟ้านี่แหละโกการของเรา
นี่ลงมานี่
รอดูผลงานได้เลยนะครับวันนี้ว่าโกการจะพาไปดู พาไปตกภายใน
ผมทำอะไรอยู่ตั้งนาน
รอติดตามชมครับ
นั่งเล่นกันอยู่
ผมก็รอเขากันนะว่าเขากันอยู่ไม่มา พี่มาเตรียมเรืออยู่นานแล้วแต่ว่าเพื่อนพี่
อาบน้ำใส่
ไปยักษ์วันไหนนะ
แต่ยักษ์วันที่4ก็การไปไหม
วันไหนนะ
วันที่4
4 กุมภา
อังคาร
ที่ไปก่อนที่ไป20เนี่ย20อะไรวะ21นี่
ปลาเข้าเราช่วงนี้ น้ำไปฝั่งไหนเอ่ย
โอเคเดี๋ยวเราก็มาถึงไม้แรกของเราเลยเป็นไม้ลองเหยื่อของโกการเอง ลงเหยื่อเล็กได้เลยน้องแกบอก รอดูนะครับมันจะมีตัวหรือเปล่าไม้นี้
น้ำไปหลังเรือ ตัวแรกไงปัญหามันเนี่ย โอ้พวกการเอา ยาพาราอะไรมาแม่ ปวดแขนแล้วสักหน่อยเดี๋ยว
ลองดูก็บอกมี
ตัดแล้ว
ตัวนี้ก็มี
ว้านี่หมายรับนะเนี่ย
ตรงนี้เคยได้กุศลาด
อุ้ยผมก็ได้วันนั้น2 โลกว่า
ฮะ
2 โลกว่า
ใครได้
นี่
จริงเหรอ
ใช่ฟุก
กุศลาดเหมือนกัน
กุศลาเหมือนกัน2 โลกว่าเลยตัวใหญ่เลย อยู่ไหมเนี่ย30นี่ ลง60เลยดีไหม
เอาดีเอาดี
ผมว่า30ผม
เอาดีเอาดี
ไอ้เหี้ยแม่งลั่นตั้งแต่แรกเลย
อืม
อะไรวะ
ไม่สู้
ไม่รู้เลย
ไม่สู้
มาสู้แล้วมันกิ๊กกิ๊กอยู่
เบาแน่นอนเลย
หางแข็งหรือเปล่า
โอ้โห
มันระดับเทพไง
มาแล้ว
มาแล้ว อุ้ย
โอ
จัดเลยแด้
ย จัดอีกแล้ว
โอ้เขียวพุง
เอาเรื่อง
บอกแล้วอย่ามาสงสัยข้างตาเบ็ดกู
นี่
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรวะ
ตาเลือกตาเลือก
หลุดเลย
ฮะ
หลุดเลย
เอ
โอ้้ยไม่ได้ยินเสียงลอกลั่นเลย
ย กูต่อดิ
ไม่เร้าเลย
กินจังหวะแบบ พอดีไม่ได้
แววดีจังเลยวันนี้
กินจังหวะแบบสุดพอดีอ่ะสุดสุดคือสุด แต่ยกแล้วก็ไม่ได้จิก ตัวแรกไปแต่
เกือบได้นับเกือบได้นับแต้ม อย่ามันนับไปแล้วตัวหนึ่งนะกูกัน
อะไรวะ
เหยื่อเริ่มไม่ติดปืนแล้ว
ถึง
กินจังหวะสุดพอดีสุดคือยกคันเฉยๆไม่ได้ปั่นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้วัด ไอ้เหี้ยเอ้าหลุด
อะไรวะ
สัตว์เอ้ย
เหมือนกันเลยนี่
สอด
ประมาณเดียวกันเลยอะไรวะ
HW มันลั่นจังวะวันนี้
จากโรจีเหรอไม่ใช่จากโรจีนะ เรามีสูตรตกตามะอยู่
หลังนี้เอาหน่อย ดูดอยู่มีดูดอยู่
นี่ไงนี่อุ้ยหลุด เว้ยเอ้ยเอ้ายังอยู่
ลั่นจังวะ AW วันนี้วะ เบาเบา
ตัวที่อะไรไม่รู้ มา
อู้ปลาดับ
นี่เจ
ปลายเบ็ดปลายเบ็ดเปิดเบรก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  ว้า มีผ้าไหมอ่ะ
โอ้ย
อย่าดูแล้วไม่เป็นไร
ดาบกับดาบ
อันนี้ไหมอ่ะที่มัน
ใช่ใช่อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่กัดเรามันนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หายเรือแล้วครับ จังหวะนี้
เอาละครับ
โอกาสลุยเอง
เฮ้ย เอาคันเว้ยเอา
เอาเฮียอะไรห้อง วู้กูเขาตกปลากู เอาวะ โอ้ไปคันไปกู
โอ้โหเหี้ยแม่งไม่ไหววะ ดึงเอาอีกแล้วไงเจ็บหายเอ็นเหี้ยของพี่เนี่ยเจ็บ
ในสวิงอยู่ในนั้น
สวิงตรงไหนครับ อัดดีมาก โอ้ ไม่ขาดเลย โอ้
โอ้ย นี่ผม
ใสดีมาก
กระมงวะ
โอ้ยยอดสุดยอดครับ
มาเลยไม่เคยได้เลยแบบนี้
โคการ
เนี่ย
โอ้กูไม่เอาอะไรแล้ว
สุดยอดเลย
คันมงคันเบ็ด
ถ่ายรูปไหม
เดี๋ยวผมตัดเอารูปในนี้เอามือถือไหมถ่ายในมือถือไหม
ไม่เลยให้ผีตะกี้ก็ได้ผีสร้างฝากครับ ตัวเลขของปีครับผม
เปิด เป็นไงครับฝีมือผมเองครับ นี่คนนี้คนที่ได้ อาจจะ โอ้โหเกือบเต็มกล่องเหลือนิดเดียว สุดเหยียดประเทศไทย ถ่ายให้ฟ้าดูก่อน ฟ้าเด้ย
นะฟ้า
ผ่าแล้วฟ้าเด้ย
ไอ้พีเอ็นซีนิดนึงนะฟ้า
ตอนนี้ผมได้แล้วไม่ใหญ่เลย ตอนที่ผมได้ ตอนนี้ใหญ่กว่านะพี่เจนะ
ใหญ่กว่าเยอะ
ใช่เลย แล้วน้องเสียเหยื่อไหม
ฮะ
เสียครับ
เสียเหยื่อ
ไปแล้ว
พี่เจมัดเหยื่อ
ไม่เอาอีกคันตก
ไม่มีเลย
เอาละครับเอาละครับเอาอีกแล้ว
ไม่มีอะไรเลยใต้ท้องไม่มีกองไม่มีสายยานเลย อะไรวะ
ในระหว่างที่เราผูกสายหน้าอยู่ เขาก็จิก กระลุย
โอ้สองสองสอง
โอ้โห
กันด้วยกันครับ ขึ้นแล้ว
ผู้การดึงช่วยเหรอ
ไม่
ช่วย
โอ้โหกุศลาอีกสักตัวไป มาลุ้นนะครับ สีแดง
อ๋อเยอะใช่ไหมเหยื่อต้นน้ำเรืองแสง ต้นน้ำทำงานนะครับตอนนี้
เป็กตั้ม
ยี่ห้อเดียวกับของน้องเก่า
ปลาอะไร
อะไรวะ กลับมา
ไม่มาแล้วมั้งขนาดนี้
เอา
โอ้โห ขอยกนะครับยกนะครับ เฮ้ย
เย้
ไซโลถือสวย ตะมะ
โอ้ยไม่ได้ไปเช็คหัวเลยมาพี่เจียวมาปะ
เฮ้ยเหยื่อมีไหมอะ อะไรอะ
ป๋าสั่นดุบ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 กันนั้น
รู้ว่าปลาเละ
แต่มันคือตัวอะไร
แต่มันคือตัวอะไรอะทำไมถึงโอ
อุ้ยกระมงไปแก้มบาง
้ ปลา
แก้มบาง
ไม่กันได้พริกเดีย
บอกเลย
ซาลาเปาหน่อย
กระมงอีกหนึ่งตัวครับท้ายเรือ ช่วงนี้หัวเรือมัดเบ็ดอย่างเดียวเลย
โฉบเลยนะกำลังบอกเลยมันไม่
มงบอกไม่ต้องพูดเยอะ แถวนี้ถิ่นพี่
เฮ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้วเอาวิ่งอีกแล้ว
รู้แล้ว
โอ้ไอสัตว์อาร์ม
ฮะ
อ่า
รู้
รู้เหรอ
ตกแบบตกธรรมะ คือตก ถึงหน้าดินก็เคาะขึ้นมาทีเดียวแล้วก็หย่อนลงไปอีก
ตกแบบตาม่าครับ
อีกแล้ว
ท้ายเรือ
ปลาอะไร
เก่า อย่าเกะกะมาโปะ
เอามันมานี่
โอ้โห ปล่อยดีกว่ามั้ง
โอ้
ตัวใหญ่ นั่นเอาแล้วโอ้โห
เอาอีกแล้วท้ายเรือ
มากเดี๋ยว
ชั่วโมงกว่าแล้ว
ดึงจมเลย
ตลาดตัว
เชี่ยวคันจมเลยอะ
โอ้โห
นี่ละร้อย
เอามันขึ้นมาพี่อย่ายอมมัน อย่ายอมมันพี่อย่ายอมมัน
วิ่งอย่างนี้ เก๋าหรือเปล่า เอาไปขึ้นเอาไปถ่ายคลิปก่อนกูมือกล้องวันนี้ โอ้โห
มันพี่เอามัน
เอาขึ้นดีกว่าเอาขึ้นดีกว่ากู
ขึ้นดีกว่า นะตอนนี้ทุกท่าน โปรด มาดูท้ายเรือดีกว่าครับ
นี่ยังไม่เจอ
ปลาอะไร
น้ำนานเลยในโจเยอะแยะหมด มันจะเป็นช่อนพี่วะ
เนี่ยนะ
ถ้าชนนี่
ผมว่าเก๋ามา
เอาอะ
ยังจมๆนี่
เอาอีกแล้วนะครับ
กุสลาดมา
ขึ้นได้เลยก็ตลาด
สู้มันพี่สู้มัน อย่ายอมอย่ายอม
เดาสุดไปเลย
อะไรวะทำไมขึ้นง่ายจังวะ
มันหมดแรงแล้วมันหมดแรงแล้ว
เดี๋ยว
นาน
ทันไหมเนาะทันไหม
เป็นไง
โอ้กุศลา
กุสลาดจริงๆ
เฮีย กุศลา เยอะกูล้มละไอ้เหี้ยไม่อยู่
ไอ้เหี้ยวันนี้กูมากับอะไรวะ
มากับผมไง
โอ้ กุศลาทองไอ้โหงเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ผมได้ตัวเท่านี้พี่กี้นะใช่ไหม
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ยัง
แต่นี้ตัวไซโล ถือหน่อยครับถือหน่อยถือหน่อย
ลงพี่ปลดเองเลยจังหวะนี้
ถือโชว์สักหน่อย ชัดๆหน่อย
เอามาเองเลยพี่
โห
เอาเองพี่
เหยื่อเจอกูแน่ตัวนั้น รอกูแป๊บ
ลมหัวแล้ว
ลมเริ่มมีเปลี่ยนแล้ว ทำไมเที่ยงแล้วนี่ เอาอะไรครับ ดึงทั้งลำครับยกเว้นผม
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยสลัด
กุศลาด กุศลาด
เก่าขี้มันเนี่ย เดี๋ยวกูกันเดี๋ยวมันมาพัด
วิ่งอีกแล้ว ท้ายเรือเอาอีกแล้ว
แล้วครับน่าจะเป็นตลาด
ไหนว่าขายท้ายเรือแล้วเปล่าแต่แล้ว
ได้ครับ
ขายอะไรครับ
น้ำดอกไม้ไหม
ขอแบบเอียงๆขอแบบเอียงๆเปีย
ถ่ายแล้วไอ้เหี้ย
ในจอต้องผูก
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
ไปหมดยวงเลย
อีสานไหม
หมานจริงๆยิง
ดูในจอ ครับ
อู้มง ขาวว่อง
ซาก
ไอ้ซาก
ฟันผมหายเลยนะ
ใช่
มีเหยื่อไอ้อามติดตรงนั้นหรือเปล่า
โอ้ยยี่แต่ไปตั้มกู โอ้ย
เอาเฮีย
ไอ้เหี้ยสายของผมก็ขาด
ไอ้เฮีย
เหยื่อไปแล้ว
เดี๋ยวผมเอาสวิงให้
ทำไมอ่ะ
ฟันของผมนี่ว่าเดี๋ยวของพี่ก็ไปแล้วเหมือนกัน
ของผมไปเลย โอ้โห อะไรฟะ สากอีกตัวครับ
เหมือนกันเลย
ยกมาหน่อยหันมาหน่อย
หายหมดทั้งลำ เฮ้ยเอ้ย
โอ้ ท้ายเรือเอาอีกแล้ว
ดี ไปลูกอมลาก่อน
ลูกเก่าอีก เว้ยไม่ลั่นนะอ๋อใช่ได้
อะไร เขาเล็กกระจึงหนึ่ง ปล่อย
รออยู่รออยู่ฝูงสากฝูงนี้เลยฝูงเดิมเลย
ฝูงซาก
เตรียมตัว
เอาตา
นั่นปล่อย
กราบซ้ายเรือเอาอีกแล้ว ฮอตที่สุดแล้ววันนี้ เก๋า ก็ได้ เปิดแรงไป
หวานเกินหวานเกิน
หวานเกินหวานเกิน ครับฟอร์มตัวนี้เปิดหัวด้วยตัวกุศล หรือเปล่า เอา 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 สวิงพร้อม
อุ้ยกระมง
แววเลยเหรออุ้ยย่า ตัวแม่ง20 กว่าโล
อุ้ยคันอย่างกับพุดปัดพุดฟาดเอาไปเลยครับเอา
เออคันทำไมมันเยอะจังวะ
คันนาบุก
เอาลงต่ออีก
นะครับเอาเลยครับ ลั่นลั่น ลั่นไปดิ
มาดิ เอาดิเซ ลันมาดิ
กุศลหรือเปล่า
โดน ลอยลอย มา
เฮ้ยใช้ได้เยอะ
เอางัดเข้าไป เจอตัวแล้ว
ได้มองแล้ว
ไซส์เดิม ฝูงตะกี้นี่แหละ
ซาลาเปาน้อย
ใหญ่กว่าเดิมนิดนึงสวย
ก็กินไปได้เลยวะ
ลงเยไปแล้ว
มันยังมีมันยังมี ครับ ปลาอะไรเบาจังอะ
เดี๋ยว
โอ้โห โป๊ะมันตัวใหญ่จังวะ
หลายตัว
อร่อยไหมครับ
โอ้
ตัวนี้กุศลาตัวหนึ่ง2-3 โล
ของเขากุศลาด ของเราเหรอ ใช้ได้เหมือนกันลงถังลูกพ่อ
ตัวใหญ่ไง
ไอ้มุกชอบเอาไป
โอ้ยอยากให้คนมาทำอะไรกัน
ที่เที่ยว เข้าหมายแล้ว หมายล่างแล้ว
ตอนนี้เรามาชมท้ายเรือก่อนครับ วิ่งมาแล้วครับ เบี่ยงมาซ้ายแล้วครับ
ลาตัวครับบอกคุณลาอีกตัวครับ
กุศลาอีกตัวครับ พอได้คนตัวกลับบ้านหน่อยสิ งัดโกการงัด
โกมันโกอย่ากินโกนะจริง
โห
โอ้ยกุศลา
จริงเหรอ อู้
โอ้
วันนี้เป็นโคตรพีค
ไอ้เหี้ย สามตัว
ไอ้เหี้ยมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้หน่อย ตัวนี้ประมาณกี่โลนะครับ
สองติดครับ
สองติดแน่ๆตัวนี้
ไอ้สัส
โอ้
แม่กู ปล่อยก่อนใช่ไหมปล่อยลงไปก่อนใช่ไหมให้มันกินเบ็ดผมได้ไหม
เหยียบเด้อ
โอกาสเอาอะไรมาวันนี้
ทำบุญด้วยอะไรเนี่ย โอ้มาพวกผมก็อย่างนี้แหละต้องมาบ่อยๆแล้ว
มินิ
เอา
ปล่อยเถอะ ได้
ไม่ใช่ได้
พี่เบิ้มมันไปละ โอ้ ดูลำนี้ มีลายอีกหรือเปล่า
ไม่น่าจะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่อะพี่วิ่ง
แข็งไปห่างแข็งย่างตัวไป
เป็นในนั้นกุ้งมังกร
ฮะ
เวอร์
ไม่ยังไม่ถึงเลย
กุศลาไม่พอแข็งขิงไปกุ้งมังกรเนอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮีย นับสี่ โคตรเถื่อน ครบคนแล้ววันนี้โกการเอาตัวนั้นใช่ไหม
ครับผม
รอดแล้วกู
เป็นโป๊กูถ่ายรูปเลย
อะไรวะเหยื่ออะไรวะ
อันนี้โปรการใช้ดวงพวกผมไหมเนี่ย
การตกที่เพลิง
กินดีจัง มีสักตัวไหมยืมไหม
จีนครับผมบอยพัดด้วยซื้อจ้า
ป่าเอ้ยมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ไม่รู้หมายอะไรมีแต่ขยะนี่พามาอะไรก็ไม่รู้
อย่าเครดิตนี่ต้องยกให้พวกผมนะ
เออ
เอาไปให้หมดเลย
โอ้ตัวนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย ตัวนี้เล็กไอ้นั่นแล้วใช่ไหม ไอ้ตัวนี้ยิ่งโหด โอ้โห โอ้ my god เหลือแต่กุ้งมังกรอ่ะ
น้ำ24 25 เมตร
กล้องไปตะกี้นี่เอาอีกแล้ว ลาดลาดลาด
ตลาดหลาน้อง
ตัวนี้ก็มีไซส์อะครับ เก็บสายก่อนกู อามเอากล้องไปถ่ายใกล้ๆกูกันใส่คออามก็ได้
ฝั่งนี้ผมรู้แล้ว
มาฝั่งนี้ดึงมาฝั่งนี้ ดึงมาเห็นหน่อย โอ้ตัดคลิปยาวเหรอคลิปนี้ โอ้อามอย่าเหยียบนะนั่น
ใช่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 
พี่ลาดหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่อีกแล้ว
เก๋า อุ้ย
หูไอ้ดอก ดอกแดง
เหี้ยเก๋าเหี้ยอะไรเนี่ย
ดอกแดง
แดงดอกแดง
อ๋อ
เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมขอเหยื่อตรงนี้นะ
ขายขาย
เพิ่งปิดกล้องไปปุ๊บนึงกินอีกแล้ว แต่ตอนแรกบอกว่าท้ายเรือไม่เอาแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเฮ้ย
ตกต่อ
มาผมวันนี้กูต้องมากับบุญนั้นว่าดวงอะไรวะ
บอกแล้วมากับพวกผม
โอ้ย
2 โลได้ไหม
โอ้ได้ครับ
เกินไปวันนี้เกินไปจริงๆ เกินไปแล้ว
โอ้ครับอีกตัว
อู้
อุ้ย
หิน เอาละครับจังหวะนี้ใครงัดขึ้นก็บ้าแล้ว พี่ลาดพี่ลาดขอพี่ลาด พี่ลาด พี่ลาดไหม โอ้ย
นี่ไงว่า
เอาสีมาดิ
สีมันซีดไปหน่อย โอกาส35นี่ได้ใช่ไหม35 กรัม เกียร์35 กรัม
กูเอ้ย
น้ำ20 กว่าเมตรเอง
ไอ้นี่น้ำขยับมาแล้วใช่ไหมเรือขยับมา
ใช่ ออกไปหน่อยเผื่อว่าจังหวะเหยื่อที่เราที่เสียงลง
ใครรู้พ่อไปโตซะ รอดหรือเดี้ยงเดี้ยง ไป กูปล่อยแล้วนะ มึงไม่ไปเอง อยู่ในนี้แล้วกัน
เดี๋ยวตานี้ให้ต้นไม้กัน
ฮะ
น้ำเย็นครับ ให้ถ่ายเอาเองเลยถ่ายเอาเอง
ตอนนี้ โอ้มาเหนื่อยเปล่าๆน้ำดื่มอะไรก็ไม่มี โอ้ โอ้ ปลามีพิษทั้งนั้น กินไม่ได้หรอกอย่างนี้ เย็น เอาอีกแล้วกู ไม่เป็นไรมีสีเหมือนกันถึงจะไม่ใช่สีแดงก็ สีเหลืองนี่แหละ กูไม่ปล่อยหรอก นับหนึ่งตัวเหมือนกันแล้วดิ โดนมาเข้าบ้างอะ ตะกี้กุศลากำลังจะมางับไอ้นี่งับก่อน จะได้จัง
เฮ้ยหลุดแล้วด้วย
ดูแล้ว เพื่อ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ ตัวนี้แหละใหญ่ที่สุดของไอ้อามแล้ววันนี้
เฮ้ย
ของเราอ่ะมีแต่เก๋า ของเขาอะลาด มานี่ ขึ้นมานี่ กูว่าเดี๋ยวใส่นี้ทั้งนั้นของกู
สายบัว
เออ
เดี๋ยวก็ค่ายเดียวกัน อ๋ออันนั้นสลา เออก็ไม่เข้านะ เราของบางเจ้าบ้างอะไรบ้าง ใช้ที่เรือจมอ่ะ ไม่ขาดใช้เรื่องปะการังเทียม ไม่อยากจะใช้ตัวแพงๆมันขาดอยู่แล้ว แต่เหมือนไปทริปไปอะไรแบบนี้ก็ เป็นครับ
โอเคครับ มันจะได้เวลาของเราแล้ว วันนี้
เดินทางมาใช่ไหม
ใช่
ไม่เหนื่อยนิดเดียว เหนื่อยไหมไม่เลย
สนุกมาก
เครียดไม่ไหวแล้ว
ความมัน
แต่ว่าหมายยังใช้ได้อยู่
หมายังร้องอยู่เลย
แต่ถ้าเราไม่ไป
ข้างนอกมัน
ไม่ไปนู่นไม่ไปนู่น อยู่แค่นี้
ได้ ไม่ไปนู่นแต่เราก็เหมือนไปกินแล้วก็เซ็งอีก
ไม่เป็น
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ต้องไปกินก็เซ็งอีก
โอ้ ไปครับ กลับบ้าน เดี๋ยวไปดู ปลาที่ ท่าเรือ